ทางลักผ่านข้ามทางรถไฟ หมายถึงจุดตัดข้ามทางรถไฟที่เกิดจากการสร้างขึ้นเองของชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ใกล้กับทางรถไฟ เพื่อใช้สัญจรไปมาในการเดินทางทำให้ไม่มีเครื่องกั้น และป้ายสัญลักษณ์ในการแจ้งเตือนว่าเป็นจุดตัดข้ามทางรถไฟ ในการสร้างจุดตัดข้ามทางรถไฟนั้น การรถไฟแห่งประเทศไทยจะอนุญาตให้หน่วยงานที่ขอทำทางข้าม ต้องปฏิบัติตามระเบียบการรถไฟและตามกฎหมาย ซึ่งจะมีป้ายสัญลักษณ์เตือนผู้ขับขี่ยวดยานก่อนขับข้ามจุดตัดทางรถไฟ ดังนั้น หากเราจะขับรถตัดข้ามทางรถไฟ ควรปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจราจร ไม่ว่าจะมีเครื่องกั้น หรือป้ายสัญลักษณ์แจ้งเตือน ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมค่ะ ด้วยความห่วงใยจากการรถไฟแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม